ขณะนี้เวลา หกนาฬิกากับอีก สามสิบแปด นาทีโดยประมาณครับทำการแสดงเต้ยลาเสร็จสิ้นอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ทีมงานสารบันเทิงศิลป์ได้เดินทางนะครับไปที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วถือว่าเป็นครั้งแรกครับพี่น้องครับที่ทีมงานได้เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่พื้นที่อำเภอสระจังหวัดสระแก้วเนาะนะครับวันนี้เจอกันแน่นอนนะครับอยู่ที่วัดบ้านหันทรายตำบลหันทรายอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเดินทางเกือบสามร้อยกิโลครับพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์นะครับไปหาพี่น้องทางจังหวัดสระแก้วก็ถือว่าไกลพอสมควรครับทีมงานเฮ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการเก็บฉากลงนะครับช่วงประมาณตีสี่ นะครับประมาณตีสี่ก็เก็บฉากลง นะครับเพื่อที่จะ save เวลาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการออกเดินทางเมื่อคืนที่ผ่านมาขอบพระคุณกำลังใจพี่น้องชาว
หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อำเภอ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเต็มสนามพี่น้องครับเดินกว้างต่อกว้างเต็มไปด้วยกำลังใจของพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเป็นปีที่สองที่ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้
ชุมพลบุรี เป็นการตักบาตร เฉลิมฉลองงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองชุมพลบุรีเช้าวันนี้
มีโอกาสมาทำการแสดงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสจากทางคณะเจ้าภาพจากทางคณะกรรมการจัดงานนะครับพิจารณาให้ทีมงานซานเล้าเนี่ยเด้อนะครับสะอ่อนพี่น้องหลาย
เวลาเจ็ดนาฬิกา เรามาทำบุญตักบาตรกันที่ หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงนี้นะครับ
นะครับคนเต็มสนาม
ขณะนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยมา
พี่น้องม่วนหลายนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาขอบพระคุณหลายๆครับ
พอสมควรแล้วขอเรียนเชิญหมู่ญาติตายายลุงป้าน้าอาพี่น้องท
ครับ วันนี้เราจะไปเจอกันจังหวัดสุระแก้วเด้อพี่น้องโซนภาคกลางภาคตะวันออก
กทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตร พี่น้องส่วนมากก็มาแล้วนะครับ
นะครับภาคอีสานเท่าบุรีรัมย์กับไก่เคียง
ส่วนมากก็มาแล้ว
เราไปเจอกันอยู่ที่วัดหันทรายนะครับวัดหันทรายอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ท่านที่ยังไม่มาหรือติดนอนแล้วก็ให้ แต่งตัวรีบมาหน่อยนะครับ
พบกันแน่นอนกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับทำการแสดงแน่นอนนะครับเมื่อแรกนี้
ได้เวลา คุณเจ้าจะได้มา
นะครับ
ทำบุญตักบาตรที่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้ว
ทีมงานก็จะเดินทางคันไหนเสร็จเอาของขึ้นเสร็จก็ผมจะให้ออกเดินทางเลยนะครับเพื่อที่จะ
ผมก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้อง ในเขตเทศบาลของเราครับขอเรียนเชิญครับ
save เวลานะครับเพราะว่าระยะทางไกลแล้วก็
สวัสดีครับ
ค่อนข้างที่จะมีขึ้นเขาลงเขานิดหน่อยนะครับมีขึ้นเขาลงเขาในจักน้อยก็เลยว่าสิให้ทีมไดเซตที่เอาของบรรจุขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางไปรอที่หน้างานเลยนะครับ ทุกฝ่ายทุกแผนกก็กำลังเร่งมือกันอย่างเต็มที่อากาศหนาวเนี่ยจักหน่อย นะครับสองวันเมื่อวานกับวันนี้นี่รู้สึกว่าอากาศเย็นลง นะครับ ก็ขอบพระคุณกำลังใจจากทุกๆท่านเลยนะครับที่มาให้กำลังใจหนาเวทีเด้อนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เมื่อนี้ เอฟ ซี ทางสระแก้ว เอฟ ซี ทางปราจีนบุรีแน่ทางบุรีรัมย์แน่อย่าลืมไปพ้อกันนะครับอยู่ที่วัดหันทรายนะครับเป็นงานบุญประจำปีของทางวัดนะครับขอบพระคุณอย่างสูงในความไว้วางใจในโอกาสที่ทางคณะกรรมการคณะกรรมการจัดงานมอบให้กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์คืนนี้เจอกันแน่นอนมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับวันนี้เราจะไปเจอกันอยู่ที่อรัญประเทศสระแก้วนะครับ